พี่เป็นคนปะเนี่ย
เอาว่าคนดิ
ไม่คนพูดได้ดิ
ครับผมพูดได้
พี่มาทำไมเนี่ยอยู่ที่เนี่ยพี่ทำไมเขาไม่มีใครเขามาจับพี่เลยเนี่ย
จับผมเดี๋ยวผมรับรางวัลก่อนใครครับ
เบลรับวันดีกว่า
อ๋อ แอบด้วย
กางเกงมึงซื้อที่ไหนวะ แต่กูไม่ซื้อใส่เป็นเด็ดขาด ฟิตได้ขนาดนั้น เฮ้ย นี่หลวงตาเป็นไงบ้างอะไปดูมั้งยัง
หลับแล้ว
เหรอ
ครับ
ได้รางวัลแล้วก็ไปซื้อดีๆใส่
อันนี้มันกางเกงตัวรักผมเลยอ่ะ
ตัวรักเลยอ่ะ
โปรดเลยตัวโปรดเลย
ชอบเลยไงพี่
มาไหมอ่ะ
เฮ้ยพี่เลี้ยงเต่าด้วยเหรอ เลี้ยงเต่า
ไหนอ่ะ
เต่า หลังตุงตัวเต่าหลังตุง
บ้าไม่ใช่เต่า
พี่ครับพี่มาทำไมเนี่ย
ฮะ ผมมาหาน้องผมครับ
มันมีน้องด้วยเหรอ
มีน้องครับ
น้องแต่งตัวอย่างนี้ป่ะครับ
เฮ้ยน้องผมแต่งตัวอุ้ยไอเนี่ยมันนอก
อ๋อ
สู้ผมไม่ได้หรอก
เหรอ
มาหาน้องแล้วมาทำไมอ่ะ
ผมก็มาหาน้องผมเหมือนกันน้องผมเรียนอยู่ที่นี่แต่ความจริงแล้วเขาไม่ใช่น้องผมเขาเป็นเจ้า
เหรอ เป็นเจ้าน้องชื่ออะไรอ่ะ
น้องชื่อกมลสิงห์
น้องผมชื่อเสียงสาร
เสียงสาร
เสียงสาร
อะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมกัน
เข้าไปเลย
เดี๋ยวไว้วันหลังเจอกันนะพี่นะ
พระองค์
ครับผม
แล้ววันนี้จะซ้อมเพลงดาบกันหรือเปล่าเนี่ยนี่เรานั่งมาหลายชั่วโมงแล้วนะ
ครับ
จะซ้อมหรือเปล่า จะได้ ชื่ออะไรนะ นกอะไร นกเบล
นกขมิ้นนกขมิ้น นกขมิ้นเหรอ ชื่อมึงเยอะเนอะ
คนไหนวะ
คนไหนวะ เฮ้ยเอามาฝากไว้ตั้งแต่เล็กๆจำไม่ได้
มาฝากตั้งแต่น้อยๆเลยจำไม่ได้
เฮ้ย
อะพี่
น้อง เข้าไป
ไม่พี่ผมไม่ชอบเข้าก่อนใครพี่เข้าไปก่อนเลย
ให้พี่เข้าก่อนนะแล้วน้องกูคนไหนวะ เฮ้ย โอ้ยนี่อุ้ย
นับวันมึงแต่งตัวจังไรเนี่ยไอ้เบลเนี่ย มึงแต่งไม่เป็นลิเกเลยมึงพี่เป็นใครครับเนี่ย
เอ้าเฮ้ยโอ้โห ครับขอบพระคุณครับคุณพี่ที่มีรางวัลให้กับพระเอกพ่อลูกอ่อน พระเอกรถด่วนพ่อน้องเล็กน้องรถเบนซ์พี่โชคดีมีชัยนะครับ
ทำไมเขาชื่อรถด่วนนะครับ
รถด่วน
ทำไม
ด่วนไปเรื่อยอะ ค่อยเข้าบ้านนะแจ๊ผาย
เอาไปไหนไม่เข้าบ้าน
ไม่รู้มัน อย่าไปยุ่งกับมันเลยเดี๋ยวกูโดนอีก
แล้วเป็นใครเนี่ย
เอ้าเฮ้ยขอโทษทีนะ งานพ่อมึงกูไม่ได้ไปว่ะ ขอโทษจริง
เอาพ่อกูจัดงานอะไร
ๆขอโทษจริงงานพ่อมึงกูไม่ได้ไป
พ่อกูจัดงานอะไร
เอ้าพ่อมึงตายไง พ่อมึงตายไง แม่ใช่ป่ะเออแล้วแม่มึงเป็นไงมึงสบายดียังออกไปยัง
ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลขายของได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ได้ออกจากโรงพยาบาล
ทำไมอ่ะ
ออกจากคุกอ่ะ แม่งติดคุกไม่ใช่เหรอ
ไอ้นั่นสตรีนี้เขาเป็นใครเนี่ยเฮ้ย
ไม่เป็นอะไรอะ
กูสนิทกับมึงปะเนี่ยฮะ
ใครเนี่ย
หายตัวแต่งตัวก็ไม่น่าครบแล้วมึ
อะไรมึงลมเสียอะไรเนี่ย
เป็นไรน้องขมิ้น
งคุยกับกูไม่รู้ใครวะ
ไอ้นี่ไม่ใช่
คุยเลย
ไอ้นี่แปลกเว้ย
ใครอะเพื่อน เฮ้ย
หาแต่งตัวก็ไม่น่าคบเป็นคนแล้ว
ตกใจเลย
สวัสดีครับ น้องพี่กลับบ้านไป
อะไรพี่
กลับบ้าน พี่มาตามเองกลับบ้าน
แล้วก่อนนี่พี่เป็นใครพี่ชื่ออะไร
พี่มึงไงนกแก้วไง
ฮะ
นกแก้ว
นกแก้ว
เสียงสาร
ไม่ใช่แล้วพี่
เสียงสาร
ผิดคนแล้ว
ทำไมอ่ะ
เราเองมีชื่อว่ากมลสิงห์ไม่ใช่เสียงสาร
มาลง มาเล้าแต่หัวทิ่มเลยมึงนี่ทะลึ่งแล้วกูพี่มึงเนี่ยมึงเสียงสาร
กมลสิงห์
เสียงสาร
กมลสิงห์
กูบอกว่าเสียงสารไง
ไอ้นี่พูดไม่รู้เรื่องไงฮะ ไอ้หัวแดงนี่
ว่าแล้ว
ไปเลยไปเลย
เสียงสาร
บอกชื่อกมลสิงห์เลย
พระองค์
มีหน้ามาเถียง
เป็นอะไรพี่ฮะ
นาย
อะไรอะ
เราโดนแล้ว
ใครก็ไม่รู้เสียงสาร
อะไร
มันบอกไม่รู้จักเราอ่ะ
เอา
รูปร่างชอบกล
เขาทำอะไรพี่มา
ใจเย็นก่อน
มันอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมันชีโต๊ดพี่มาเหรอ พี่เขาไม่ฟันกางเกงขาด
เฮ้ย
ไม่รู้ไปหรือยัง
เข้าไปดิไม่ใช่น้องกู
นกขมิ้นเจอคนเดียวกันแน่นะเพื่อน
ไม่รู้ใคร
เข้ามาทักอะไรก็ไม่รู้
มาทักทุ่มตื่นบ้างก็ไม่รู้จักมาหาว่าพ่อกูตายมั่งแม่ติดคุก
งั้นก็เปลี่ยนมานั่งฝั่งนี้
คนสมัยนี้
มันอาจจะเป็นคนบ้าก็ได้พระองค์
มาคนแล้ว มาทักผิดทักถูกมึงเป็นใครเนี่ย
พี่หวัดดี
มึงพวกเดียวกับไอ้คน
ไม่ใช่เพิ่งเจอกันพี่
เอาเพิ่งเจอกัน
ใช่
รู้จักกันไหม
อันนี้ไม่รู้จักนี่ผมมาขายของครับ
ก็บอกนั่งข้างล่างดีกว่าพี่
ฮะ
ผมมาขายของมาขายผมเป็นเซลล์
เอาขายของเหรอ
ครับ
เอาดีขายอะไรมานี่เดี๋ยวมีตังค์นี่เดี๋ยวซื้ออุดหนุนเลย
ลง อุดหนุนผมหน่อยดิพี่ได้ข่าวพ่อพี่ตายไม่ใช่เหรอ ได้ปะ
เหี้ย
อะไรนะ
ยังไม่ตายนะเนี่ย
อะไรวะ
พักนี้คนบ้ามันเข้าวัดบ่อย
แหม่
อย่าซุก สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาหาหลวงพ่อเหรอครับ
หลวงพ่อไม่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
พี่สวัสดีครับ
สวัสดี
พี่จะก้มไหมพี่ก้มต่ำไปแล้ว
ดีนะพระองค์
พี่ว่าผมทำไมผมว่าพี่เนี่ย
เก่าฉันไม่ถือหรอกพระเจ้าพระองค์ตบของฉันถือว่าเป็นสิริมงคลกับของผมฉันแล้วพระองค์ท่านเสด็จพ่อพระองค์ท่านมีรับสั่งมาว่าให้พระองค์นั้นรีบกลับบ้านกลับเมืองโดยไว ถึงวันให้กับวันถึงคืนให้กับคืนพระเจ้าข้า
เดี๋ยว มาเล่นลิเกไงเนี่ย
มาอะไร
แกเล่นอะไรเนี่ยบ้าเปล่าแกเป็นใครเนี่ยมาหาใคร
ไม่ใช่พี่ผมมาหาพี่ผมมาหาพระองค์นั่นแหละ
พระองค์ไหนอ่ะ
พระองค์ท่านน่ะ
ใครล่ะ
กมลสิงห์น่ะ
อ้าว ผิดคนแล้ว
ไม่ใช่
ผมเนี่ยเสียงสาร
เฮ้ย กมลสิงห์
ผมเสียงสาร
กมลสิงห์
เนี่ยผมเสียงสาร
กมลสิงห์กมลสิงห์
เสียงสารโอ้โหเตะไม่ดูเลย บ้าไหมนะ บอกเสียงสารเสียงสารไม่ฟังเลยเหรอ นี่คัน นี่ไซคิกกันเนี่ย
ขอโทษ
จะเข้ามานะ
เป็นไร
โดนแหละ
คนบ้าแน่เลยพระองค์
ทำไมอ่ะ
แสดงว่าเจอเหมือนกันนะสิ
ยอดเลย
ผมว่าเปลี่ยนทิศดีกว่า
เข้าผิดคนแน่เลย
เจอป่ะ
เมื่อกี้เข้าฝั่งไหน
เมื่อกี้ผมเข้าฝั่งนู้น
เออผมได้เข้าฝั่งนู้น
งั้นเดี๋ยวผมเข้าฝั่งนี้เลย
ได้เลย
ว่ามันบ้าแน่เว้ย มันถึงมาไหว้
พี่ไปขายที่อื่นไปโลไป
โอ้ไม่ใช่ มันจะมาขาย มาหวัดดีเฉยๆจะกลับแล้ว
มึงไม่ต้องหวัดดีกูไม่รู้จักใครอ่ะกูไม่รู้จักมึงอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยน้องพี่กลับบ้าน
เฮ้ยยังไม่ไปอีกเลยนะฮะ
มึงนี่จ้องจะแทงอย่างเดียวเลยนะเฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ย
น้องกูเนี่ย
ของท่าน
เฮ้ย
เฮ้ย
กลับเมืองไม่ได้แล้ว
เอาดูคุณเตะ
พูดไม่รู้เรื่องไง
ยังไงเนี่ยฮะยังไง
เฮ้ยพี่
เป็นใครเนี่ย
ไปเลยไปเลยออกไปจากวัดเลย
มึงไป
เฮ้ยไอ้นี่มาแอบอ้างอะไรปะเนี่ยฮะ
กูเอาแล้วซื้อให้โลอ่ะมึงนอนไหม
ไม่ ไม่นอน
มึงจะขโมยไข่พะโล้เปล่า
คนนู้นก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ใช่
อ้าว
ใครชื่อกมลสิงห์ครับ รับยาด้วยค่ะ
มึงมาซื้อยาเหรอ
เอาให้ขายมาขาย
ใครกันแน่มาหาเรากมลสิงห์เนี่ย
ไอ้เสียงสาร
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงสาร
นกแก้ว
เออ
อะโธ
โอ้
เสียงสาร
พี่แตงอ่อน
นกแก้วไง
มึงรู้จักด้วยเหรอเนี่ย
พี่ชาย
ฮะ
นี่พี่แตงอ่อนเองเหรอเนี่ย
เป็นพี่เหรอ
เออ
มึงบอกพี่มึงตังโง่นไข่ไปข้างขวาด้วยได้ไหม
เดี๋ยวก่อนพี่แตงอ่อนมาหาข้าพเจ้ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ไว
นี่
มีเรื่องอะไรพี่บอกกมลสิงห์มา
ขอเดชะ อาชญาโทษไม่พ้นเกล้า
เวลานี้เสด็จพ่อพระองค์ให้กำหนดมาตามพระองค์กลับบ้านกลับเมืองถึงวันให้กลับวันถึงคืนให้กลับคืนพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงเหรอ ก็ดีเลยพี่ วันนี้เนี่ยข้าพเจ้ากมลสิงห์เรียนจบพอดีถ้าอย่างนั้น
ไม่กลับบ้านไป
บ้าน
เรารีบเดินทางกลับสู่วังหลวงกัน คำสั่งพระบิดาบอกไว้แล้วถึงวันนี้กลับวันถึงคืนนี้กลับคืน ค่ะ
ขอเดชะทรงโปรด
เสียงสาร
พระองค์จะเสด็จกลับไปไหนพี่คะ
พี่แตงอ่อนได้รับคำสั่งจากเสด็จพ่อ
อ๋อนี่พี่เลี้ยงพระองค์ท่าน
ใช่แล้ว
แล้วมาทักผิดไม่ดูหน้าดูตาเลย
ก็หน้าเหมือนกัน
นี่อันนี้พี่ชายของผมฉันเองชื่อนกแก้วพี่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอธนภัยด้วยทักผิด
ขอโทษ
ขอโทษด้วย
ไม่รู้
หน้าคล้ายๆกันเลยนะเนี่ย
พระองค์จะกลับเมืองแล้ว
เห็นทีว่าเรากมลสิงห์จะต้องขอตัวเดินทางกลับสู่แผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนก่อนเอาไว้เราได้ขึ้นครองราชย์แล้วเราใช้ทหารมารับเพื่อนไปเป็นแม่ทัพอยู่ในเมืองหลวงนะเสียงสาร
ขอพระทัยพี่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไป พี่แตงอ่อนจะได้ไม่เสียเวลา
พระเจ้าค่ะ
เรารีบเดินทางกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
ช้าก่อนช้าก่อนพระองค์
ชวนไปบ้านนี่
พระองค์ก็หม่อมฉันเนี่ยพี่ชายมาตามกลับไปหาข้าวโพดตอนนี้ข้าวโพดโอ้โหกำลังออกพืชออกผลเลย
ฝอยกำลังแดงเลย
ฝอยข้าวโพด
ฝอยข้าวโพด
กระหม่อมฉันต้องกลับบ้านวันนี้เหมือนกันแล้วทางกลับเมืองพระองค์ท่านเนี่ยต้องผ่านบ้านกระหม่อมฉันเสียงสารก่อนเอาแบบนี้พักดื่มน้ำสักขันหนึ่ง
ดื่มน้ำธรรมชาติ
รู้จักบ้านกันก่อนธรรมชาติยังไง
น้ำธรรมชาติมากเลยบ้านกระหม่อมฉันนี่อยู่ตีนเขา
โอ้
แล้วมีรางน้ำไหลผ่านด้วย
ไหลลงเนี่ย
บ้านของฉันนี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเวลาน้ำมันไหลผ่านมันก็จะไหลผ่านล้าวเป็ดล้าวไก่ล้าวหมูแล้วก็มาลงตุ่ม
แล้วตักมากินกัน
ตักมากิน
เนี่ยมันเป็นของธรรมชาติพระองค์ก็บอกว่าพระองค์ต้องชอบแน่เลย
เฮ้ยหน้าปากซอยมีเซเว่นไหม
เซเว่นไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเอาแบบนี้นะไปสัก5 นาทีพระองค์ท่านค่อยกลับ
นะ
นะพี่ค่ะ
หอมฉุยแน่เลยพี่ แต่ว่า
ช่วยชวนหน่อยสิ
กลัวว่าจะไปไม่ทันเวลานะสิเพราะว่าเสด็จพ่อบอกพี่แตงอ่อนไว้ถึงวันได้กลับวันถึงคืนได้กลับคืนถ้าหากว่าล่าช้าพี่แตงอ่อนจะได้รับโทษนะสิ
พระองค์เพียง5 นาทีได้ไม่เสียเวลามากหรอพี่ค่ะถ้าพระองค์ไม่ไปเนี่ย
ไม่วันอื่นได้หรือเปล่า
อ้าวถ้าพระองค์ไม่ไปถือว่ารังเกียจกระหม่อมฉันเสียงสารนะพี่ค่ะ กระหม่อมเป็นคนจนใช่ไหมถึงไม่ไปเนี่ย
ไม่ใช่แบบนั้นเพื่อนถ้าอย่างนั้นเราไปก็ได้
ไปเถอะนะ
ได้พี่ค่ะตกลง
อ้าวหมานเขาจะไปแล้วหมาน
ถ้าอย่างนั้น
แตงอ่อนรีบไปแล้วเรารีบเข้าเมือง
เดี๋ยวนำทางไป ก็บอกสัญญาว่า5 นาที รู้จักบ้านปุ๊บรีบกลับเลย
ไปบ้านเรา